เบิ่งเพิ่นเอาปลาพี่น้องเอ้ย
เอามาเจอไหนเอานี่
สูบปลา
นะครับ ล้วน
ปลาหาปลาหากุ้ง
บ่มีเงิน 40 บาทนี่ ทอนดีๆเนี่ย
พี่น้องปลาหลายๆ
ผ้า ไอ้นั่นยุคเนี่ยสูงอ่ะ เอาไอ้เรา
สูบน้ำออกจากหนองหาปลาพี่น้อง เบิ่ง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 
นักไง
ปลาคอปลาช่อน
เหรอ
ครับ
เอาตัวนี้
ของแท้เลยเด้อเนี่ย
เออ
เบิ่งพี่น้อง
ของนี้
ตัวใหญ่หลายจับก็บ่อยู่คนน่ะ โอ้ของแท้เลยของแท้เลย
ให้พูดดิ
ครับ
เนี่ยเจ๊ โลกวมตัวนี้
ปลาคอใหญ่เด้อพี่น้องนี่
เออ
โอ้มาตรฐานมาตรฐานครับ
ไป
ไปใส่ผมแม่ ไปใส่ผมน่ะ
<laughs>
ปลาไหล
ปลาไหลก็มีครับเบิ้ง เออนั่น
แม่ก็มีขึ้นโคกนี้
ปลาไหลกับตัวใหญ่ๆพุ่นน่ะพี่น้องเบิ้ง
ได้ถุงนะ
พุ่นนี้เจ้าถือขึ้นมาพุ่นละถุงนะ
บ่ คือว่า
มันสิซ่อนอยู่ในตุ่มนี่พี่น้องปลาหลายคักเด้
ปลาไหลคืองู
ปลาไหล โคก เขาเอิ้นว่าไหลโคกดิ
มีทุกปลาดีเนาะ พุ่นปลาคอ
พุ่นละพุ่นละพุ่นละ
ปลาดุก
เอา
เอาใหญ่
ไม่มีแล้วนะปลาไหลโคกเนี่ย
หอยนาหอยโข่งก็หลายที่พี่น้องเต็มเลย จูบหอยขม หาปลาแบบอีสานบ้านเฮาครับสูบน้ำออกจากปลา ออกจากหนอง